ไร้ปัญหาเข้าได้ดีกับลูกฝ่ายหญิง นนกุล เผยความรู้สึกกับแอฟ หลังเปิดตัวคบ เผยแพลนวาเลนไทน์ไว้ทำเอาเขิน นนกุล ชานน แจงถ่ายแบบคู่แอฟ หลังมีดราม่า เผยแพลนวาเลนไทน์ ล็อกคิวไว้แล้ว หลังจากควงกันไปถ่ายแบบให้นิตยสารดัง สำหรับแอฟ ทักษอรกับหวานใจหนุ่มรุ่นน้อง นนกุล ชานน ที่แต่ละซีนสุดหวาน แต่ก็ไม่วายมีดราม่ากับชุดของแอฟที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ยอมแต่งโป๊แล้วหรอ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาปกป้องกันเพียบ ล่าสุด นนกุล ชานนท์ได้ออกมาแจงถึงเบื้องหลังการถ่ายแบบดังกล่าวว่า นิตยสารแพรวจะวางขาย เก้า กุมภาพันธ์นี้ เห็นว่าเปิดจองไปแล้ว ผลตอบรับดี ดีใจมากๆ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่เป็นถ่ายแบบแฟชั่นแนวๆนี้ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้ถ่ายคู่กับพี่เขา เป็นครั้งแรกก็ยังเก้ๆกังๆ พอเป็นชุดแฟชั่นเราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ แต่พอถ่ายไปก็สนุกดี ถามถึงบรรยากาศทางนิตยสารก็มีกล้องเบื้องหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขามีฟุตเทจอะไรอีกหรือเปล่า ถามว่าตอนที่เราถ่ายมันฟีลกู๊ดหรือน่ารักกุ๊กกิ๊กไหม นนกุลตอบว่าแน่นอน รู้สึกดีอยู่แล้ว แต่สุดท้ายมันก็เป็นการทำงาน เราก็จะต้องเอางานเป็นหลัก ถามว่าเขินไหม ก็เขินบ้างเพราะว่าบางช็อตใกล้กับพี่เขา มันก็จะมีเขินๆบ้าง ถามว่าพี่แอฟสวยไหม นนกุลตอบว่าสวยมาก พร้อมกับยิ้ม วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เป็นวันวาเลนไทน์แรกใช่ไหมของคู่เรา นนกุลตอบว่าจะพูดแบบนั้นก็ได้ ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ถามว่ามีแผนอะไรไหม ไม่น่าจะอะไรเออกระเริกหรอก หัวเราะ น่าจะทานข้าวธรรมดา แต่ก่อนหน้านี้เราเป็นตำนานวาเลนไทน์มาตลอด นนกุลตอบว่า อ๋อ ปารองเท้าแตะใช่ไหม พร้อมหัวเราะ ปีนี้ไม่ต้องปาแล้ว ก็ทำตัวไม่ถูก ผมก็ไม่รู้จะโดนเอาคืนไหม ถามว่ากลัวโดนรองเท้าปากลับ นนกุลตอบว่า ปามาเลย เราก็ส่งมอบความรักกลับไปให้เขา โจทย์วาเลนไทน์ปีนี้ของเรามันยากไหม นนกุลตอบว่า ผมว่าไม่มีปัญหาเลย ตัวพี่เขาก็เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว กับเรื่องอาหาร ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปในที่ส่วนตัวหน่อย หรือยังไงต้องรอดูอีกที หรือยังไงต้องดูอีกที เพราะต้องปรึกษากับพี่เขาก่อน แต่ก็ล็อกคิวไว้แล้ว ก็ตรงวัน สิบสี่ กุมภาพันธ์